รายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยคุณครูปทุมวดี ผาศรีดา
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ สำหรับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะคะ ที่ได้กลับมาพบกัน และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมอาหารประเภทผักค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาดูหลักการเตรียมอาหารประเภทผักกันก่อนนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ใช้มีดตัดส่วนที่ช้ำ เน่า หรือกินไม่ได้ออกก่อนนะคะ 2. ล้างผักให้สะอาด ผักประเภทใบ มักมีดินติดที่โคนใบ จึงควรเด็ดใบออกจากต้นก่อน เช่น ผักกาด กวางตุ้งค่ะ 3. เด็ดใบ หั่น หรือปอกเปลือกตามประเภทของผัก หรือความต้องการในการปรุงนะคะ 4. เมื่อล้างเสร็จแล้วนำไปวางไว้ในตะกร้า หรือตะแกรงเพื่อให้ผักสะเด็ดน้ำ ผักจะไม่ช้ำนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมผักกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างการล้างผักที่มีใบนะคะ 1. ควรเด็ดใบออกจากต้น โดยใช้มือเด็ดหรือใช้มีดตัดนะคะ 2. ล้างผักโดยเปิดน้ำไหลผ่านนาน 2 นาที ใช้มือถูเบาๆ ให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่หลุดออก ใบจะไม่ช้ำค่ะ ตัวอย่างการล้างผักประเภทหัวหรือผล 1. ล้างผักโดยเปิดน้ำไหลผ่านนาน 2 นาที ใช้มือถูสิ่งสกปรกออกนะคะ 2. ผักที่ใช้ผล บางชนิดล้างเสร็จแล้วไม่ต้องปอกเปลือก เช่น มะเขือเทศค่ะนักเรียน 3. ผักที่ใช้หัว เมื่อล้างเสร็จแล้วให้ปอกเปลือกก่อน เช่น แครอทค่ะ เพียงเท่านี้นักเรียนก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ เตรียมอาหารประเภทผักกันได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอยู่ที่บ้านนักเรียนจะต้องเป็นเด็กดี ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการประกอบอาหาร ต่อไปจะเป็นกิจกรรมนำสู่การเรียนรู้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน ให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพและแถบประโยค หลักการเตรียมอาหารประเภทผัก จากนั้นจับคู่ภาพและแถบประโยคให้ถูกต้อง
จบคลิปการเรียนรู้นี้ เด็กดีต้องตั้งใจทำใบงานให้เสร็จนะคะ
ไว้พบกับคุณครูอ้อมใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ